ตัวเองอยากกินอะไรอ่ะ เขาอยากกินหมูกระทะได้หรือพี่เลี้ยง อาที่นะคะอามอามอาม
อร่อยไหมคะตัวอร่อยมากเลยนะเอาตัวป้อนเนี่ยแหมเขินน่ะ
วาเลนไทน์ก็ผ่านไปนานแล้ว ก็ยังมีคู่รักมาจูจีกันเหรอเนี่ย เอาหน้าพีเอสสำหรับพวกคู่รักแล้ว ไม่ว่าจะวาเลนไทน์ปีใหม่คริสต์มาสหรือวันธรรมดา ก็เป็นวาเลนไทน์สำหรับพวกเขาทุกวันนั่นแหละ เออ มันก็จริงนะ เออดีจังเลยนะครับฮะ
อ่ะฮะ
คู่รักข้าวใหม่ปลามันจีบกันกลางฝูงชนบรรยากาศโรแมนติกอบอื้นชื่นลม เป็นอะไรที่ดีจริงๆเลยนะครับ แต่สำหรับผมนี่สิ ตลอดชีวิต ยี่สิบ กว่าปีของผม ยังไม่แต่แฟนเลย แม้แต่เพื่อนผู้หญิงสักคนก็ยังไม่มีเลยครับ เออแค่เห็นภาพโทนดำมืดก็รู้เลยว่าเศร้าจริงๆ โอ้โอ้โอ้เลโตเลโตไม่ต้องเครียดนะไม่ต้องเครียด อยากหาแฟนใช่ไหม ใช่ครับ เดี๋ยวพี่สอนให้ เอ๊ะจริงเหรอครับคุณวิน เออ อยู่แล้วล่ะ ฉันน่ะเซียนกูรูเรื่องจีบสาวนะเฟ้ย จีบติดมาแล้วถึงร้อยคน และอีกร้อยคนก็แห้วแดดใช่แล้วครั้งล่าสุดก็สองร้อยหนึ่งครั้งเฮ้ยพี่เอส เออ มันก็จริงแหละที่สถิติส่วนใหญ่จะแห้วนะแต่เรื่องจีบติดน่ะของจริงนะเว้ย เงอะฟังดูไม่น่าเชื่อถือเลยนะครับงั้นก็ไม่สอน เออสอนครับสอนครับสอนให้หน่อยครับ โอเค ก่อนจะสอนนะ อย่างแรกก็คือเลือกเป้าหมาย นายน่ะมีใครในดวงใจแล้วบ้าง อ๋อ ก็หยุดเลยนะ มึงอย่าคิดจะพูดเลยนะว่ามิ้นน่ะ ไม่งั้นกูต่อย โอ้โห อาจารย์ห่วงน้องซะด้วย อืมเออคนนี้แล้วกันครับ เออเหอน่ารักแฮะ ตาถึงนะมึงเนี่ย เอาล่ะถ้างั้นก็เริ่มบทเรียนแรกเลยนะ ครับผม เฮ้ย อยู่ต่อสักหน่อยดีกว่า จะได้รู้ว่าการจีบครั้งนี้จะบันเทิงหรือบรรลัย